ก็ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่มา ที่งานธรรมศาสตร์จะไม่ทนในวันนี้ยินดีทุกคนนักศึกษาและประชาชนทุกคนที่นำมาที่มาในวันนี้ วันนี้ เราจะมาพูดถึง เรื่องสถาบันกษัตริย์อย่างเปิดเผยค่ะ เมื่อวันก่อนทนายอานนท์และพี่ไม้พานุพงศ์ถูกจับไป เราคงไม่ต้องสงสัยกันว่าเพราะอะไร ทนายอานนท์พูดถึงสถาบันมหาพระมหากษัตริย์อย่างเปิดเผย คนที่จับไปในหมายจับปรากฏเขียนว่าในพระปรมาภิไธย อันผู้ดีมีมาแต่ไหนแน่ สืบกลับไปแน่แท้ก็คือไพร่ ทุกคนคะวันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง ธรรมชาติของกำเนิด สมมุตินะคะทุกคนเด็กทารกสองคนเกิดมาในเวลาเดียวกัน พูดกันอย่างตรงไปตรงมามันอาจจะเป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ที่เด็กคนแรกอาจจะโชคดีกว่าเด็กคนที่สอง ย้ำนะคะว่าเป็นความโชคดี ที่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทองจากกินเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่หมด เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ค่ะ แต่ที่เป็นไปไม่ได้ และไม่ควรจะเป็นแต่กลับเป็นอยู่ในขณะนี้คือการที่เด็กคนแรกเพียงลืมตาขึ้นมาก็กลายร่างเป็นผู้สูงศักดิ์ สูงส่งกว่าเด็กอีกคนหนึ่งที่เพิ่งคลอดเหมือนกัน มากไปกว่านั้น เด็กคนที่สองมีหน้าที่ในภายภาคหน้าที่จะต้องก้มกราบเท้าเด็กคนแรก สมัยก่อนค่ะทุกคน มันจะมีคำที่ หลอกกันว่า ผู้ที่เกิดในราชวงศ์เนี่ย เป็นเทพเทวดามาเกิด ด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะถามหัวใจอันบริสุทธิ์ของท่านเองดีๆแน่ใจจริงๆแล้วใช่ไหมว่าเทพมีนิสัยใจคอเช่นนี้ ธรรมชาติไม่ได้สร้างให้ใครสูงส่งกว่าใคร มีแต่เราเอง ที่สร้างเรื่องสมมุติเหล่านี้ขึ้นมาหรือบางทีคน สร้างไม่ใช่เรา แต่เป็นใครคะ เป็นพวกเขาเองที่สร้างมันขึ้นมา ที่สร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นเพื่อกดขี่ ข่มเหงและเสวยสุขบนความทุกข์ยากของประชาชน ทุกคนคะ เราทุกคน มนุษย์ทุกคน มีเลือดสีแดงไม่ต่างกัน ไม่มีใครในโลกนี้เกิดมาพร้อมเลือดสีน้ำเงิน คนบางคนอาจจะเกิดมาโชคดีค่ะ โชคดีกว่าคนอื่น แต่ไม่มีใครเกิดมาสูงส่งกว่าใคร ทุกคนต่างอยู่ใต้ฟ้าเดียวกันทุกคนต่างก็ยืนอยู่บนผืนแผ่นดินเดียวกันทุกคนต่างมีศักดิ์และสิทธิ์ในความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกันไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ เรื่องที่สองนะคะที่จะมาพูดในวันนี้ คือเรื่องการอุ้มฆ่า ผู้ที่เห็นต่างทางการเมือง คุณวันเฉลิมไม่ใช่รายแรกค่ะ ในอดีตฝ่ายความมั่นคงของรัฐไทย จัดการกับผู้ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ด้วยการถีบจากเฮลิคอปเตอร์ให้ตกลงมาตาย บ้างก็ยัดพวกเขาลงถังเหล็กสองร้อยลิตร ราดน้ำมันและเผาพวกเขาทั้งเป็น มันใช่ไหมคะ มันใช่ไหมคะทุกคน ไม่เท่านั้นค่ะ ปลายปีหกสิบเอ็ดพบศพสองนายลอยนายลอยตามมาในแม่น้ำโขง ลักษณะศพถูกใส่กุญแจมือ คว้านท้อง แล้วยัดด้วยเสาปูนเพื่อถ่วงน้ำ เมื่อมีการตรวจ ดี เอ็น เอ เราจึงพบว่าเป็นศพของกาสลอง และภูชนะสองผู้ลี้ภัยทางการเมืองที่ลี้ภัยไปอยู่สปปปลาวพร้อมกับสุรชัยแซ่ด่าน ส่วนของสุรชัยแซ่ด่านนั้นทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าเขาตายแล้ว ไหนใครถือป้ายสุรชัยกาสลองและผู้ชนะยกขึ้นหน่อยค่ะยกขึ้นหน่อยค่ะทุกคน เขาเป็นใคร ถึงจะมาทำแบบนี้กับเราได้ถึงมาทำแบบนี้กับเพื่อนเราสหายเราได้เขาเป็นใคร และรายล่าสุดคือคุณวันเฉลิม กรณีนี้พิเศษกว่าทั่วไปค่ะเนื่องจากคนจำนวนไม่น้อย ซุบซิบนินทา กันว่ามีทหารยศพลเอกที่มีความใกล้ชิดกับสถาบันกษัตริย์บินกลับมาจากเยอรมันเพื่อมาเก็บคุณวันเฉลิม ในขณะนั้นค่ะมันเป็นช่วงโควิดช่วงระบาดแรกๆไม่มีสายการบินไหนเข้าออกประเทศไทยได้ แต่แต่ค่ะแต่ กลับมีเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดเจ็ดเจ็ด ของการบินไทยบินออกจากสนามบินสุวรรณภูมิในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรงไปยังกรุงมิวนิก แล้วเครื่องบินลำนั้น บินออกจากสนามบินมิวนิกกลับมายังกรุงเทพ มาจอดลงที่สนามบินสุวรรณภูมิในเวลาเที่ยงคืน สี่สิบเจ็ด นาทีของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสาม ทุกคนคิดว่าเขาไปทำอะไรกันนะคะ แต่เราไม่อาจฟันได้ค่ะ ว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริงหรือว่าเท็จ แต่เราบอกได้ว่าความคลุมเครือเช่นนี้ทำให้ประชาชนตั้งวงนินทากันซึ่งหนีไม่พ้นที่จะทำให้สถาบันกษัตริย์ต้องเสื่อมเสียพระเกียรติ เราไม่อาจห้ามคนคิด ห้ามคนนินทาได้ แต่จะดีกว่าหรือไม่ถ้ารัฐบาลทำอะไรสักอย่างให้มันชัดเจนไม่ใช่ปล่อยให้คลุมเครือแบบนี้ถ้ามีความบริสุทธิ์ใจจริงๆ เรื่องนี้แก้ไขง่ายค่ะง่ายนิดเดียวนิดเดียวเลย ก็แค่รัฐบาลดำเนินการตรวจสอบ ว่ามีเที่ยวบินดังกล่าวบินจากไทยไปมิวนิกจริงหรือไม่มีทหารยศพลเอก บินกลับมาจริงหรือไม่ จริงไม่จริงรัฐบาลก็แสดงหลักฐานให้ประชาชนได้เห็นสิ ไม่ใช่เงียบไปแล้วปล่อยปล่อยให้คนนินทาว่าคนใกล้ชิดสถาบันพระมหากษัตริย์เกี่ยวข้องกับการอุ้มคุณวันเฉลิม ถ้าบริสุทธิ์ใจจริง พวกคุณต้องบอกเราได้ว่าเกิดอะไรขึ้นเครื่องบินนั้นไปทำอะไรแล้วใครไปทำอะไร รัฐบาลควรรู้ว่าความรักความศรัทธาไม่อาจเกิดขึ้นได้จากการบังคับ พยายามรักษาศรัทธาของประชาชนต่อสถาบันกษัตริย์เอาไว้ เพื่อให้สถาบันกษัตริย์ได้ตั้งอยู่คู่แผ่นดินไทยต่อไปนี่เป็นคำแนะนำจากเรา วันนี้เราอาจจะพูดสั้นไปหน่อย แต่เรามีอีกอย่างที่อยากบอกฝากทุกคนไว้ค่ะ ฝากทุกคนในที่นี้ทุกคนที่ดูผ่านไลฟ์และทุกคนที่อยู่ในรัฐสภานั่นที่อยู่รัฐบาล บรมสานุวงศ์ทุกคน ว่าประชาธิปไตยตั้งอยู่ในหลักการที่สำคัญคือเสรีภาพในการแสดงออก ถ้าประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยจริง คุณจะสามารถพูดอะไรก็ได้ หรือกระทั่งคุณจะพูดว่าคุณไม่ต้องการสถาบันกษัตริย์คุณจะต้องพูดได้ ทุกคนคะ มันถึงเวลาแล้วค่ะทุกคน ที่เรื่องนี้เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องใครก็ตามต้องพูดได้อย่างเปิดเผยต้องพูดได้อย่างเป็นเรื่องปกติในสังคมไทย วันนี้ที่เราออกมาที่เราออกมาพูด ที่คุณไม้ออกมาพูดและคนอื่นๆจะมาพูดตามมา เราอยากเปิดทางให้ทุกคน ได้พูดได้เรารู้ว่าทุกคนอึดอัด เราไปที่ไหน ไปม็อบไหน เมื่อพูดเรื่องนี้จะมีคนมา หาเราตลอดว่าขอบคุณนะที่พูดให้มันอึดอัดเหลือเกิน ประเทศไทย ควรเป็นที่ที่พวกเราอยู่ แล้วมีความสุข ควรเป็นที่ที่ทุกคนอยู่ได้อย่างสบายใจ ว่า จะพูดถึงใครไม่ต้องมากลัวว่าเขาจะมาฆ่าเราไหม ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาคุกคามเราไหมไม่ต้องกลัวว่าตำรวจจะตามเราไหม ที่นี่ควรเป็นดินแดนแห่งเสรีภาพ เราควรพูดอะไรก็ได้ที่เราอยากพูดแสดงออกความคิดเห็นทางการเมืองแบบไหนก็ได้ที่เราอยากพูดนั่นคือของหลักการประชาธิปไตยขอฝากทุกคนไว้แค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ ก็ ตอนนี้ก็เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะคะของม็อบธรรมศาสตร์ไม่ทนจะในครั้งนี้ พวกเรา แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม มีข้อเรียกร้อง และแถลงการณ์ที่อยากให้ทุกคนได้ฟัง ให้รัฐบาลได้ฟัง และสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ฟัง ประกาศ กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมฉบับที่หนึ่ง ราษฎรทั้งหลาย นับตั้งแต่คณะราษฎรได้ก่อการอภิวัตเปลี่ยนแปลงการปกครองนั้น ราษฎรทั้งหลายได้หวังว่า ประเทศของเราจะมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขอยู่เหนือระบอบการเมืองอย่างแท้จริง แต่การหาได้เป็นเช่นนั้นไม่ เนื่องด้วยกษัตริย์ยังคงทรงอำนาจแทรกแซงเหนือการเมืองเป็นต้นว่า เมื่อเกิดการรัฐประหารล้มล้างรัฐบาลอันได้มาซึ่งกระบวนการทางประชาธิปไตยอย่างแท้จริงครั้งใดกษัตริย์ก็ทรงลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งหัวหน้าคณะรัฐประหาร อันเป็นการรับรองให้การรัฐประหารครั้งนั้นๆชอบด้วยกฎหมายทุกครั้งไป มิหนำซ้ำ ยังทรงโยกย้ายกำลังพล รวมถึงถ่ายโอนงบประมาณแผ่นดินจำนวนมากเข้าเป็นส่วนของพระองค์เอง นอกจากนี้ยังทรงใช้พระราชอำนาจนอกกฎหมายแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านการประชามติแล้วให้เสด็จไปประทับนอกราชอาณาจักรได้โดยไม่ต้องตั้งผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ เหตุที่ทำได้เช่นนี้ เนื่องจากรัฐบาลเผด็จการ ยอมสยบยอมอยู่ภายใต้เงาของกษัตริย์ และยังแอบอ้างสถาบันกษัตริย์เพื่อหาผลประโยชน์เข้าตัวเอง จะได้เห็นว่าพวกเขาเหล่านี้สมประโยชน์กัน การเช่นนี้ย่อมเป็นปรปักษ์ต่อหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่มีประเทศประชาธิปไตยประเทศใดจะปรากฏการกระทำเช่นนี้ ราษฎรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่ากษัตริย์ประเทศเรานี้มิได้ทรงอยู่เหนือการเมือง หากแต่เป็นรากเหง้าของปัญหาทางการเมืองตลอดมา นอกจากจะทรงละเลยหน้าที่การเป็นประมุขที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชนแล้ว ยังเสด็จไปเสวยสุขประทับอยู่ต่างแดนโดยใช้เงินภาษีของราษฎร ทั้งที่ราษฎรทั้งปวงกำลังประสบความยากลำบากจากสภาวะข้าวยากหมากแพง อีกทั้งทรงมีความสัมพันธ์แนบแน่นกับกลุ่มกบฏผู้ก่อการรัฐประหารล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย จึงเป็นที่ประจักษ์ชัดว่า หากไม่มีการปรับปรุงแก้ไขเพื่อให้สถาบันกษัตริย์ดำรงอยู่ร่วมกับสถาบันราษฎรได้นั้น ราษฎรย่อมหมดศรัทธาต่อสถาบันกษัตริย์โดยแน่แท้ เพราะเหตุนี้ แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จึงขอเรียกร้องให้มีการแก้ไขปัญหาว่าด้วยสถาบันกษัตริย์ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยกเลิกมาตราหกของรัฐธรรมนูญที่ว่าผู้ใดจะกล่าวฟ้องร้องกษัตริย์มิได้และเพิ่มบทบัญญัติให้สภาผู้แทนราษฎรสามารถพิจารณาความผิดของกษัตริย์ได้เช่นเดียวกับที่เคยบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับคณะราษฎร สอง ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง รวมถึงเปิดให้ประชาชนได้ใช้เสรีภาพแสดงความคิดเห็นต่อสถาบันกษัตริย์ได้ และนิรโทษกรรมผู้ถูกดำเนินคดีเพราะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกษัตริย์ทุกคน สาม ยกเลิกพรบจัดระเบียบทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และให้แบ่งทรัพย์สินออกเป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกระทรวงการคลัง และทรัพย์สินส่วนพระองค์ที่เป็นของส่วนตัวของกษัตริย์อย่างชัดเจน สี่ ปรับลดงบประมาณแผ่นดินที่จัดสรรให้กับสถาบันกษัตริย์ ให้สอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ห้า ยกเลิกส่วนราชการในพระองค์ หน่วยงานที่มีหน้าที่ชัดเจน เช่น หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ ให้ย้ายไปสังกัดหน่วยงานอื่น และหน่วยงานที่ไม่มีความจำเป็น เช่น คณะองคมนตรีนั้นให้ยกเลิกเสีย หก ยกเลิกการบริจาคและรับบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลทั้งหมด เพื่อกำกับให้การเงินของสถาบันกษัตริย์อยู่ภายใต้การตรวจสอบทั้งหมด เจ็ด ยกเลิกพระราชอำนาจในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองในที่สาธารณะ แปด ยกเลิกการประชาสัมพันธ์และการให้การศึกษาที่เชิดชูสถาบันกษัตริย์แต่เพียงด้านเดียวจนเกินงามทั้งหมด เก้า สืบหาความจริงเกี่ยวกับการสังหารเข่นฆ่าราษฎรที่วิพากษ์วิจารณ์หรือมีความเกี่ยวข้องใดๆเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สิบ ห้ามมีให้ลงพระปรมาภิไธยรับรองการรัฐประหารครั้งใดอีก ทุกคนคะ ข้อเรียกร้องเหล่านี้ หาใช่ข้อเสนอเพื่อล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไม่ แต่เป็นข้อเสนอโดยความปรารถนาดีเพื่อให้สถาบันกษัตริย์ได้อยู่เป็นมิ่งขวัญให้แก่ประชาราษฎร์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยต่อไป ทั้งนี้สถาบันกษัตริย์จะตั้งอยู่มั่นคงสถาพรในโลกยุคปัจจุบันได้นั้น จะต้องเป็นสถาบันกษัตริย์ที่ไม่มีอำนาจเกี่ยวข้องกับการเมือง ถูกควบคุมและตรวจสอบวิพากษ์วิจารณ์ได้ และไม่เป็นภาระต่อราษฎร จึงจะนับได้ว่าเป็นสถาบันกษัตริย์ที่สง่างามตามระบอบประชาธิปไตยอย่างสากลค่ะ ทุกคนคะ ม็อบธรรมศาสตร์จะไม่ทน ธรรมศาสตร์และการชุมนุมจะไม่จบเพียงเท่านี้วันที่สิบสองสิงหาคม เก้าโมงเป็นต้นไปที่สวนลุมพินีเจอกันค่ะทุกคน และสุดท้าย ขออนุญาตเปลี่ยนข้อความนิดนึงนะคะ พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ ขอบคุณทุกคนมากค่ะที่มาในวันนี้รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพแล้วเจอกันวันที่สิบสองสิงหาสวนลุมพินีค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคน พวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญพวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญพวกศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญ